ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านที่สนใจแนวทางการแกะซ่อมมือถือนะครับท่านอยู่กับช่อง V บุรีรัมย์59 Channel ช่องแนวทางการแกะซ่อมมือถือเบื้องต้นที่ทุกท่านสามารถที่จะทำตามได้นะครับ สำหรับเคสนี้นะครับเป็นเคสที่ทางลูกค้านะครับส่งเครื่องมาให้ทำการตรวจเช็คแล้วก็ทำการซ่อมให้นะครับในตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับเป็นตัวโทรศัพท์มือถือ redmi 9 นะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกล่องนะครับแล้วก็ทำการตรวจเช็คนะครับสภาพต่างๆนะครับหลังจากที่ทางร้านได้รับเครื่องมาแล้วนะครับก็เพื่อยืนยันนะครับการขนส่งต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจเช็คอาการนะครับให้ตรงกับที่ทางลูกค้าแจ้งมานั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ต้องการให้ร้านใช้บริการนะครับหรือว่าซ่อมโทรศัพท์มือถือของท่านนะครับก็สามารถที่จะ ส่งมาให้ทางร้านซ่อมให้นะครับก็ยินดีนะครับช่องทางการติดต่อนะครับผมก็มีทำรายละเอียดไว้ที่ตัวหน้าช่องเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิกเข้าไปที่ตัวหน้าหลักของช่องนะครับแล้วก็จะมีคำอธิบายนะครับช่องทางการติดต่อต่างๆนะครับรวมทั้งที่อยู่นะครับไลน์ต่างๆนะครับช่องทางติดต่อทางเฟซนะครับแล้วก็เบอร์โทรการติดต่อต่างๆนะครับผมก็ได้ลงรายละเอียดไว้ที่ตัวหน้าช่องไว้ให้ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็หลังจากที่ตรวจเช็คสภาพเบื้องต้นนะครับตัวเครื่องต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพปกติดีนะครับก็ในเคสนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาว่านะครับเวลาเราเปิดเครื่องใช้งานนะครับเล่นไปได้สักพักตัวโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะดับหรือว่ามีอาการบูตวนขึ้นมานะครับตัวนี้แบตเตอรี่มีอยู่เกือบเต็มนะครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องแล้วก็ลองเทสเครื่องของลูกค้าดูกันนะครับ ครับก็ถ้าท่านไหนนะครับที่มีปัญหานะครับลักษณะอาการคล้ายๆแบบนี้นะครับก็สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าแบตเตอรี่ของท่านเสื่อมนะครับ1เราดูก็คือดูรุ่นด้วยนะครับว่าตัวรุ่นของเรานะครับใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็รวมกับอาการที่เกิดขึ้นนะครับอาการลูกค้าแจ้งมาก็คือเล่นไปสักพักนะครับเครื่องจะมีการดับแล้วก็บูตขึ้นมาใหม่นะครับแต่พอเราเสียบสายชาร์จค้างไว้นะครับตัวเครื่องก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็สามารถเล่นได้ปกติแต่พอเราถอดสายชาร์จออกนะครับตัวเครื่องก็จะกลับมามีลักษณะอาการบูตวนหรือว่ามีลักษณะอาการนะครับเครื่องเปิดขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับก็ลักษณะแบบนี้นะครับก็สันนิษฐานไว้เลยนะครับว่าตัวแบตเตอรี่ของท่านได้เสื่อมแล้วนั่นเองนะครับ ครับก็ยกตัวอย่างอย่างเช่นตัวนี้นะครับตัวเครื่องได้ดับแล้วก็บูตขึ้นโลโก้ตัว Redmi ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการทดลองเสียบสายชาร์จลองดูนะครับ
ไม่เคยนึกเลยนะ ว่าการเป็นพ่อของผมแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้เอง
ครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการเสียบสายชาร์จนะครับแล้วก็ลองเล่นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็คือในเคสนี้นะครับลูกค้าได้เข้ารหัสในการเข้าแอปต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเปิดในส่วนของตัว YouTube ต่างๆได้นะครับแต่ลักษณะอาการโดยรวมนะครับลักษณะอาการแบบนี้นะครับก็พอสันนิษฐานได้แล้วนะครับว่าตัวแบตเตอรี่ของลูกค้าได้เสื่อมนะครับก็ถึงเวลานะครับที่เราจะต้องทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวในขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะทำการแกะแล้วก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ครับก็ในเบื้องต้นนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับทำการปิดเครื่องให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็มานำในส่วนของตัวถาดซิมออกเป็นอันดับแรกๆนะครับในการแกะซ่อมมือถือต่างๆนะครับท่านก็อย่าลืมนะครับให้นำในส่วนของตัวถาดซิมออกก่อนนะครับเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่เรามักจะเผลอนะครับหรือว่ามักจะลืมนะครับอาจจะไปงัดนะครับฝาหลังโดยที่ไม่นำถาดซิมออกนะครับก็จะทำให้ตัวช่องถาดซิมหรือว่าตัวถาดซิมเองเสียหายนั่นเองนะครับก็ในเคสนี้นะครับเป็นตัว redmi 9 นะครับเราสามารถที่จะค่อยๆแซะแล้วก็เปิดในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้เลยนะครับเนื่องจากว่าในรุ่นนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นฝาหลังเพียงชั้นเดียวนั่นเองนะครับ แต่ว่าในการแกะฝาหลังของ redmi 9 ตัวนี้นะครับฝาหลังจะมีลักษณะค่อนข้างแข็งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะใช้เล็บในการแกะได้นะครับก็แนะนำให้ทุกท่านใช้อุปกรณ์ในการช่วยแกะตามคลิปได้เลยนะครับ ครับก็ในช่วงกล้องบริเวณรอบๆพวกนี้นะครับเขาก็จะมีกาวลงมาจากโรงงานเล็กน้อยนะครับก็ให้ทุกท่านนะครับออกแรงกดตัวกล้องไว้นิดนึงนะครับพร้อมกับค่อยๆง้างในส่วนของตัวฝาหลังออกนะครับท่านก็จะนำในส่วนของตัวฝาหลังออกมาได้แล้วนะครับ เมื่อเราได้นำในส่วนของตัวฝาหลังชั้นนอกออกไปนะครับเราก็จะมองเห็นในส่วนของตัวน็อตต่างๆนะครับที่ยึดในส่วนของตัวครอบบอร์ดอยู่นะครับเราก็จะต้องไขน็อตออกให้หมดทุกตัวนะครับเพื่อที่ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมายกในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกก่อนนะครับแล้วเราก็จะเจอในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนั่นเองนะครับ ครับก็ก่อนที่ทุกท่านจะยกในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกก่อนนะครับมันก็จะมีสายแพรอยู่เส้นหนึ่งนะครับเป็นแพรเส้นนี้นะครับให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรเส้นนี้ออกก่อนนะครับแล้วเราค่อยทำการยกในส่วนของตัวครอบบอร์ดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับแพรตัวเมื่อกี้ก็คือจะทำหน้าที่เป็นตัวแพรสแกนนิ้วนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ยกในส่วนของตัวครอบบอร์ดออกนะครับก็ให้ทำการปลดในส่วนของตัวแพรแบตเตอรี่นะครับแพรจอต่างๆนะครับแล้วก็แพรในส่วนของตัวชุดชาร์จออกกันครับ ครับก็สำหรับท่านไหนที่เป็นเครื่องใหม่นะครับหรือว่าเครื่องยังไม่เคยผ่านการแกะซ่อมนะครับยังไม่เคยเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่มาก่อนนะครับตัวแบตเตอรี่เขาก็จะมีกาวแปะมาลักษณะตามคลิปเลยนะครับจะเป็นกาวที่มีลักษณะยืดได้แบบนี้นะครับเขาจะแปะมาจากโรงงานนะครับมีด้วยกัน2ฝั่งนะครับก็คือฝั่งด้านซ้ายกับฝั่งด้านขวานะครับเราจะต้องค่อยๆยืดนะครับในส่วนของตัวกาวตัวนี้ออกมานะครับอย่าให้กาวมันขาดนะครับเพราะว่าถ้ากาวขาดแล้วนะครับเราก็อาจจะทำการแกะนะครับแล้วก็นำแบตเตอรี่ออกมาได้ยากนั่นเองนะครับก็ให้ทำการค่อยๆม้วนนะครับแล้วก็ดึงในส่วนของตัวกาวออกมาตามคลิปเลยนะครับ ครับก็อย่างที่แจ้งไปนะครับมันก็จะมีกาวอยู่2ฝั่งนะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับก็ทำลักษณะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าถ้าท่านไหนถ้าดึงกาวแล้วมันขาดนะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเราก็สามารถนำแบตเตอรี่ออกได้นะครับแต่ว่าท่านก็อาจจะต้องใช้เครื่องมือในการแกะงัดต่างๆนะครับอาจจะใช้พวกน้ำยาละลายกาวต่างๆเพิ่มนะครับแล้วก็ค่อยๆง้างแล้วก็ค่อยๆงัดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่าออกมานั่นเองนะครับ ครับก็หลังจากนะครับที่เราได้นำแบตเตอรี่ก้อนเก่าออกไปแล้วนะครับมาดูในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ที่เราจะใส่ลงไปแทนนะครับแบตเตอรี่ก้อนใหม่ตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ตรงรุ่นนะครับเป็นตัวของยี่ห้อรีพัทนะครับซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์หลักนะครับตัวรหัสโมเดลของตัวแบตต่างๆก็ตรงกันนะครับ ครับก็ในส่วนของแบรนด์รีพัทตัวนี้นะครับเขาก็จะมีมอก.นะครับมีการรับประกันนะครับของตัวแบตเตอรี่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับรวมทั้งนะครับในผลิตภัณฑ์นะครับเขาก็จะมีระบุการป้องกันนะครับไฟ overcharge ต่างๆนะครับแล้วก็พวกอุณหภูมิต่างๆนะครับการลัดวงจรนะครับของแบตเตอรี่ต่างๆเขาก็จะมีระบบป้องกันมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ที่สำคัญเลยก็คือมีมอก.นะครับพร้อมกับการรับประกันจากผู้ผลิตมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็แบรนด์นี้นะครับท่านต้องการเปลี่ยนนะครับก็สามารถหาสั่งซื้อนะครับในเว็บออนไลน์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ถ้าท่านไหนนะครับที่ส่งเครื่องครับมาเปลี่ยนแบตที่ร้านนะครับแบรนด์หลักที่ทางร้านเลือกใช้นะครับก็คือจะเลือกใช้ตัวแบรนด์รีพัทให้ท่านนั่นเองนะครับ ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในส่วนของตัวแบรนด์แบตเตอรี่นะครับท่านก็สามารถเลือกใช้ได้หลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับตามท้องตลาดนะครับก็แนะนำนะครับให้เช็คในส่วนของตัวมอก.นะครับแล้วก็การรับประกันเป็นหลักนั่นเองนะครับ ครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับในขั้นตอนของการวางแบตเตอรี่ก้อนใหม่ลงไปนะครับเราก็จะต้องทำการแปะกาวนะครับเพื่อช่วยยึดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับก็สังเกตได้จากตัวแบตเตอรี่ก้อนเก่านะครับที่เขามีกาวยึดมาจากโรงงานนะครับเพราะฉะนั้นในการวางแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับเราก็จะต้องทำการยึดในส่วนของตัวกาวเพิ่มเข้าไปด้วยนั่นเองนะครับ ก็ในส่วนของตัวกาวที่ใช้นะครับท่านก็สามารถที่จะใช้กาว2หน้าทั่วไปได้เลยนะครับ ในเซตของตัวแบรนด์รีพัทนะครับเขาก็จะมีกาวมาให้นะครับแต่ผมมองว่ากาวที่เขาแถมมาให้นะครับ คุณสมบัติมันอาจจะไม่ตรงตามที่ต้องการนะครับหรือว่าความเหนียวมันไม่เพียงพอนะครับผมก็จะเลือกใช้นะครับในส่วนของตัวกาว2หน้าแบบนี้นะครับแปะเข้าไปนะครับเพื่อที่จะช่วยยึดในส่วนของตัวแบตเตอรี่ไว้นั่นเองนะครับ ครับก็ค่อยๆวางในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้มันลงล็อกนะครับในส่วนของตัวสายแพรต่างๆพวกนี้เราสามารถที่จะขยับได้นะครับก็พยายามขยับให้มันตรงล็อกนะครับแล้วก็การกดในส่วนของตัวสายแพรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแพรแบตเตอรี่นะครับแพรจอต่างๆนะครับท่านก็ต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับถ้ามันไม่ลงล็อกแล้วอย่าไปฝืนกดในทีเดียวนะครับค่อยๆขยับให้มันลงล็อกอยู่นะครับมันก็จะมีล็อกของมันอยู่นะครับพอมันลงล็อกแล้วเราค่อยออกแรงกดอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้เขี้ยวให้ล็อกต่างๆมันลงแนบสนิทดีนั่นเองนะครับ
ยังไงพัดว่าพรุ่งนี้ไปรับหน้าที่ห้องประชุมต่อเถอะค่ะที่งานละครหลวง ไปกันใหญ่แล้ว อยากคุณให้บอกไง สงสัยต้องคุยกันหน่อยนะ
ครับก็เมื่อใส่สายแพรต่างๆเรียบร้อยนะครับผมก็จะประกอบในส่วนของตัวครอบบอร์ดนะครับแล้วก็ไขน็อตยึดไว้ก่อนนะครับสักตัว2ตัวนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาทำการ test ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่กันครับ
ไม่ใช่หรอกพ่อ
ครับก็สำหรับช่องทางการติดต่อนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับส่งเครื่องมาให้ทางร้านดูแลให้นะครับเพราะอย่างเคสนี้นะครับลูกค้าก็อยู่ในโซนกรุงเทพเหมือนกันนะครับแต่ว่าการเดินทางไปร้านซ่อมต่างๆนะครับก็อาจจะลำบากนะครับลูกค้าก็เลือกใช้ช่องทางที่จะส่งมาให้ทางร้านนั่นเองนะครับก็ ถ้าท่านไหนนะครับที่สนใจส่งเครื่องมาให้ทางร้านดูแลให้นะครับช่องทางการติดต่อก็อย่างที่แจ้งไปนะครับมีรายละเอียดแจ้งไว้ที่หน้าช่องเรียบร้อยแล้วนะครับถ้ายังไงก็ทักเข้ามาสอบถามก่อนนะครับก่อนที่ท่านจะส่งเครื่องมานะครับจะได้แจ้งอาการนะครับแจ้งราคาต่างๆนะครับรวมทั้ง จะได้ดูในเรื่องรายละเอียดต่างๆเบื้องต้นนะครับค่อยทำการส่งเครื่องมาให้ทางร้านนั่นเองนะครับ
ตอนนี้คุณพาไม่สบายที่โรงพยาบาล คุณไม่เคยไปเยี่ยมเธอเลย
ครับก็หลังจากที่ผมได้ทำการนะครับ เปิดเครื่องมาเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ทำการไขน็อตยึดต่างๆเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ในเคสนี้นะครับตัวเครื่องก็สามารถที่จะเปิดขึ้นมาใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับแล้วก็ในลำดับต่อไปนะครับเราก็จะมาเทสทำการเสียบสายชาร์จกันดูนะครับ ครับก็จากการที่เราได้ test หน้าจอแล้วก็ test ชาร์จต่างๆนะครับตัวเครื่องนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับแล้วก็ในเคสนี้นะครับในขณะที่ผมทำคลิปอยู่นี้นะครับตัวเครื่องนะครับก็ได้ส่งกลับนะครับถึงมือลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อเราได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับอาการเครื่องดับหรือว่าเครื่องบูตวนต่างๆก็หายไปนะครับเนื่องจากว่าอาการต่างๆเหล่านั้นนะครับมันเกิดมาจากตัวแบตเตอรี่เสื่อมนะครับเมื่อเราได้ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ก้อนใหม่ลงไปแล้วนะครับอาการเหล่านั้นก็หายไปนั่นเองนะครับ ครับเราก็มาสรุปอาการกันนิดนึงนะครับเผื่อท่านไหนที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับในเคสนี้นะครับตัวเครื่องเล่นได้ปกติดีนะครับแต่พอเล่นไปสักพักเครื่องก็จะทำการดับแล้วก็บูตขึ้นมาที่ตัวโลโก้นะครับแต่พอลูกค้าได้ทำการเสียบสายชาร์จนะครับตัวเครื่องก็จะกลับมาเล่นได้ปกติทุกอย่างนะครับแต่พอเราทำการถอดสายชาร์จออกนะครับตัวเครื่องก็จะดับลงนะครับถ้าท่านไหนมีปัญหานะครับมีอาการในลักษณะแบบนี้นะครับอาการหนึ่งนะครับที่เราจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับก็คือเป็นที่ตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ครับก็เป็นแนวทางการตรวจเช็คอาการเบื้องต้นนะครับเพราะว่าอาการบูตวนบางทีนะครับก็มาจากตัวโปรแกรมนะครับหรือว่ามาจากตัวแพรสวิตช์ต่างๆนะครับแล้วก็อีกปัญหาหนึ่งก็มาจากแบตเตอรี่นั่นเองนะครับก็ก่อนที่บางท่านนะครับอาจจะทำการไป wipe Data นะครับหรือว่าไปแฟลชโปรแกรมต่างๆนะครับก็ให้ท่านลองหาแบตเตอรี่มาทดลองเปลี่ยนดูนะครับเพราะว่าถ้าการแฟลชโปรแกรมนะครับหรือว่าการ Recovery ต่างๆนะครับก็อาจจะทำให้ตัวข้อมูลของท่านเสียหายนั่นเองนะครับ ครับก็สำหรับท่านไหนนะครับที่ส่งเครื่องมาให้ทางร้านเปลี่ยนในส่วนของตัวแบตเตอรี่ให้นะครับหรือว่าเข้ามาใช้บริการทางร้านนะครับแบตเตอรี่ที่ทางร้านเลือกใช้ก็จะเลือกใช้เป็นแบรนด์รีพัทแบรนด์นี้นะครับก็คลิปนี้นะครับคลิปแนวทางการแกะเปลี่ยนแบตเตอรี่ redmi 9 ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ